เมนูเจของมิ้นในวันนี้รับรองว่าทั้งอิ่มอร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพ เราจะมาเตรียมเห็ดออรินจิกันก่อน หั่นให้เป็นแผ่นแล้วพักไว้ ตามด้วยเต้าหู้ เราจะเลือกใช้เต้าหู้ที่ไม่นิ่มและแข็งเกินไปนำมาหั่นแล้วตัดส่วนเกินออก เต้าหู้ส่วนเกินนำมายีให้ได้แบบนี้ แล้วอย่าลืมจัดเตรียมน้ำปลาเจตาหอยนางรม ใส่น้ำตาลมะพร้าว น้ำมะขามเปียก และน้ำปลาเจตาหอยนางรม อร่อยด้วยพืชไม่จืดไม่จำเจ เหยาะลงไปได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะเคี่ยวส่วนผสมจนกว่าจะข้นเหนียว เสร็จแล้วนำน้ำพริกเผาเจมาผัดกับกระทะให้หอม และปรุงรสสักเล็กน้อยด้วยน้ำปลาเจตาหอยนางรม เสร็จแล้วตามด้วยน้ำเปล่า หลังจากนั้นเคี่ยวส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วมิ้นจะนำส่วนนี้ไปปั่นค่ะ ก็จะได้ซอสข้นๆแบบนี้ หลังจากนั้นตามด้วยหมูหยองเจ นำไปคั่วจนกรอบหอม หลังจากนั้นใส่ซอสน้ำปลาเจที่เราทำไว้ตั้งแต่ตอนแรก แล้วก็จะต่อกันที่เต้าหู้นะคะ นำเต้าหู้ที่เราเตรียมไว้มาย่างในกระทะ เสร็จแล้วเติมน้ำมันสักเล็กน้อยในกระทะย่าง ตามด้วยเห็ดออรินจินำลงไปย่าง ปรุงรสให้หอมด้วยน้ำปลาเจตาหอยนางรม ตอนนี้วัตถุดิบทุกอย่างก็เตรียมพร้อมที่จะสามารถจัดลงใส่จานได้แล้วนำมาจัดจานตามชอบได้เลย แล้วอย่าลืมราดซอสน้ำปลาเจ และน้ำพริกเผาเจที่เราทำไว้ ก็จะได้เมนูสเต๊กเต้าหู้เห็ดย่างซอสวีแกน และถ้าใครไม่อยากทำกินเอง และอยากลองเมนูสุด exclusive นี้ สามารถไปลองชิมเมนูนี้กันได้ที่กัวเมมาร์เก็ตทั้ง 5 สาขาโดยเชฟมารวยค่ะ และกินเจปีนี้เลือกใช้น้ำปลาเจตาหอยนางรม รับรองว่าอร่อยทุกเมนูเจค่ะ